ในแวดวงโฆษณาคงไม่มีใครไม่รู้จักจูดี้จุรีพรไทยดำรง เจ้าของงานโฆษณาติดหูอย่าง จน เครียด กินเหล้า และโฆษณาที่ได้รับรางวัลระดับโลกอีกหลายรางวัล เธอผ่านร้อนผ่านหนาวจากการร่วมงานหลายเอเจนซี่ อาทิ ดี วาย อาร์ Leo Burnett Saatchi and Saatchi กระทั่ง Result Agency ในเครือโอกิวีเนิ่นนานนับสิบปี ผลิตผลงานโฆษณาและรับรางวัลมากมาย และถูกเชิญให้เป็นกรรมการในการตัดสินรางวัลโฆษณาระดับสากลอยู่บ่อยครั้ง
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้พี่ก็เป็นครีเอทีฟ อ่าเป็น copywriter อ่าก็มีก็ก็แบบมีค่อนข้างมีชื่อเสียงแต่ในแง่ในแง่ของในประเทศเรา อ่าก็ได้รางวงได้รางวัลอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย Tag Award Bad Award อะไรเงี้ย พอมาเริ่มพอมาเริ่ม ช่วง จังหวะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ตกต่ำแล้วก็ บังเอิญว่าบังเอิญว่าบริษัทที่พี่ทำคือ Result Result Advertising เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ โอ เอ็ม เขาพี่สุดพี่สุทธิศักดิ์กับคุณเดชา ซี ดี กับ ซี อี โอ ลาออกอืม แล้วพี่ แล้วพี่ก็ต้อง ขึ้นไปเป็น ซี ดี แทนเขา ตรงนั้นน่ะเป็นถือเป็นจุดเปลี่ยน อย่างอย่างใหญ่หลวงเลย เริ่มไปตัดสินรางวัล International เริ่มเป็นที่รู้จักกับคนอื่น นอกโลกนอกประเทศอะไรเงี้ยตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Creative เนี่ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผู้หญิง ใช่ไหมคะก็ ก็เป็นเป็นผู้หญิงด้วยมันก็เลยถูกถูกเชิญถูกเชิญไป มากมาแบบว่าทุกอันเลยอะค่ะก็เป็นมาหมดแล้ว ตั้งแต่คาซา The One Show Clio The One Show อเมริกานะคะ Clio Award ก็อเมริกา ดี เอ็น เอ ดี ก็เป็นของอังกฤษ อ่า Andy Award นะคะ Andy Award ก็เป็นของอเมริกา อ่าพวกอ่า Media Asian Award นะคะของนิตยสาร Media Marketing ใช่ไหม Asian Award หรือว่า เอ่อ Award ของออสเตรเลียนะคะ เอ ดับเบิลยู เอ อาร์ ดี Award ของออสเตรเลียเป็น เป็นการประกวดของทั้งเอเชียแล้วก็แล้วก็พวกแปซิฟิกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ หมดนะคะศรีลังกา Award อินโดนีเซีย Award ฮ่องกง จีนอะไรหมดเนี่ยก็หมดทุกทุกทุกประเทศแหละค่ะ
จนวันนี้จูดี้ได้ปั้นเอเจนซี่น้องใหม่ชื่อ Jeh United ด้วยมือของเธอเอง จูดี้เลือกที่จะทำลายความคิดเดิมๆของวงการเอเจนซี่ที่มักจะนิยมความหรูหราฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งไม่จำเป็นแต่กลับมาเน้นที่ไอเดียและคุณภาพของงานกับดำเนินกิจการของตัวเองตามแบบฉบับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พี่มาเปิดพี่มาเปิดเอ็นซีเองอะพี่เปิดด้วยด้วย ด้วย ปรัชญาข้อหนึ่งของของของบริษัทพี่ก็คือพออยู่แบบพอเพียงนะอืมคือเมื่อก่อนเราเราอยู่เอ็นซี เอ็นซีฝรั่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เอ่อจะสังเกตว่าแบบเราใช้ชีวิตค่อนข้างหรูหราฟู่ฟ้ามากนะคะ ออฟฟิศก็อยู่บนตึกสูง แต่งออฟฟิศก็แบบอลังการ วิวเวิลสวยอะไรเงี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมัน มันมันมันหล่อหลอมให้เราเป็นพวกวัตถุนิยมมันเยอะนะพวกพวกเอเจนซี่เนี่ยต้องต้องยอมรับความจริง แต่ละออฟฟิศก็อยู่ย่านใจกลางแหล่งช้อปปิ้งต่างๆแต่พี่แบบว่าหักดิบเลยพี่เปิดออฟฟิศเองพี่หักโป๊ะเลย คือพี่คือพี่อ่านเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องอ่าของของเจ้าอยู่หัวที่พูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ ดร.สุเมธตันติเวชกุลเขียนเราเราคิดงานเราคิดงานได้อยู่แล้วนะคะไอไอเรื่องเรื่องของงานเนี่ยเราเราไม่เป็นห่วงเราไม่ เราคิดว่า เราสามารถทำให้ลูกค้าทำงานที่ดีให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าจะพึงพอใจนะไอแต่แต่เรื่องในเรื่องของการ manage office เนี่ยนะฮะ ตอนแรกซึ่งคิดว่าเริ่มใหญ่เริ่มเริ่มให้อลังการแบบว่า แบบ เพื่อเพื่อที่คิดว่าแบบ เหมือนว่าแบบมันมันเร็วคิดว่าทุกอย่างมันจะได้เร็วคือ ลูกคงลูกค้าอะไรจะได้แบบว่า มาหาเราเร็วคนจะได้แบบไปร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยเร็วๆอะไรเงี้ย เราบอกว่าเออพอเริ่มคิดแล้วเราจะเร็วไปทำไมคือ คือเราก็ทำได้
หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้
<laughs> ใช่
หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้เกิด
มันเหมือนแบบเออ
แรงบันดาลใจใหม่เลยอืมค่ะ
อืมอืมมันเหมือนไอ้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 จริงๆแล้วไอ้ที่เราแม่ง แม่งแบบว่าเราเราเป็นกันเราบ้าวัตถุกันทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าพวกเราใจร้อนนะ
ค่ะ
พวกพวกเราโตมาแล้วกลายเป็นคนใจร้อนคือ คืออยากจะสำเร็จเร็วๆอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะเห็นผลเร็วๆอะไรเงี้ยอยากจะมีรถขับเร็วๆจะมีคันบ้านหลังใหญ่ๆแบบว่าอะไรเงี้ยเออ ก็ก็เลย เริ่มแบบ เราก็ไม่ได้ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ทั้งหมดนะที่คิดว่า
ค่ะ
แต่ว่า เออเราเริ่มเราเริ่มซึมซับแล้วก็เราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมัน work แบบอืม มันดีแล้วเราสบายใจแล้วเราก็ไม่ แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์แบบว่าไม่ต้องไปเป็นหนี้ใคร ไปดูไอ้บ้านหลังเนี้ยไปดูมาตั้งนานหลายครั้งอยู่หลังสวนหลังสวนซอยสามนะ อ่าโหแหล่งแบบว่า แบบมาแหล่งไฮโซมากอ่ะ เจอหนังสือ เปลี่ยนใจเลยปุ๊บบอกแล้วก็โทรไปบอกเจ้าของบอกว่าไม่เอาแล้ว เปลี่ยนใจเลยแฟนก็มาเอาทาวน์อินทาวน์เลยค่ะด้วยประการละทั้งปวงคือหนึ่ง บ้านเราอยู่รามอินทรา บ้านเราอยู่รามอินทราเราไปทาวน์อินทาวน์ มีระยะทางประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร สอง ตึกนี้เป็นตึกที่เป็นสร้างสร้างขึ้นมาเป็นโฮมออฟฟิศเพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดวางระบบไฟแล้วก็วางระบบโทรศัพท์เนี่ยวางเอาไว้ให้เป็นออฟฟิศอยู่แล้วนะคะเราเพิ่มเติมนิดหน่อยเพิ่มเพิ่มเฟสไฟนิดหน่อยไม่ต้องเดินสายใหม่เลยนะคะ
ประหยัด
ประหยัดประหยัด
ประหยัด
ประหยัดอะไรค่ะ แล้วก็ทำเสร็จได้เร็วเพราะว่าตึกมันมีอยู่แล้วมันไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะแค่ตกแต่งข้างในนะคะแล้วก็คิดตกแต่งไปตึกมีสามชั้นทำชั้นสองตกแต่งชั้นหนึ่งทำชั้นทำชั้นหนึ่งตกแต่งชั้นสอง ว่าคิดว่าว่าคิดเสร็จสับเลยอ่าแล้วก็นะแล้วก็อยู่ใกล้ facility ต่างๆที่ ที่ ลักษณะของเอเจนซี่อย่างเราเนี่ยจะต้องใช้คือ ห้องอัดเสียง ห้องตัดต่อ production house พวกพวก organizer ทั้งหลาย Market Research มีหมดเลยในนั้นอ่ะใช้จักรยานขี่ มีจักรยานคันหนึ่งรันออฟฟิศได้แล้ว
ประสบการณ์จากการทำงานโฆษณานับสิบปีถูกเชิญให้เป็นผู้ตัดสินรางวัลโฆษณาระดับโลกบ่อยครั้งจนกระทั่งเปิดกิจการเป็นของตัวเองด้วยความพอเพียง ความคิดที่ตกผลึกทางด้านการทำงานและการดำเนินชีวิตส่งผลให้จูดี้จุรีพรไทยดำรงได้รับการเสนอชื่อให้ติดอยู่ใน ห้าสิบ Young Executives ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้